และนี่ก็คือลูกคนแรกของเรา โอ้โห น้องตาปรือ โอเค ฉันได้ชื่อนางแล้ว ฉันจะตั้งชื่อว่าตาปรือ ลูกชังเวอร์ อีตาปือออกมานี่ก็คือแบบ อืม กลายเป็นลูกชัง แล้วนี่กูรู้เลยว่าเป็นลูกรัก โอเค แต่งอีคลิกซี่ อีเด็กเปรต อยู่เดี๋ยวนี้นะคะ โอ้โห
และนี่ก็คือคนที่สวยที่สุด ไม่รู้ว่ามันแปลความสวยนี้มาจากไหน อี ฉันละไม่ชอบมันจริงๆเลยนะคะ
โอ้โอ้ what the fuck อะไรวะเนี่ย
Ladies and gentlemen ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม The Sims สอง
โอ้โห เป็นเกมที่น่าคิดถึงมากเลยนะคะ ในช่วงของที่เรายังเป็นในวัยเด็กอยู่ ตอนนั้นจำได้เลยตอนนั้นมีโน้ตบุ๊กไม่ใช่สิ มีคอมกากๆเครื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาไว้เล่น The Sims สอง Oh my god มันสนุกมาก แล้วแบบเป็นเกมที่รู้สึกว่าไม่อยากเล่นภาคอื่นเลยนะคะ อยากเล่นแค่ภาคสองภาคเดียวแบบว่ามัน <laughs> ดี แอล ซี มันครบแล้วแบบทุกอย่างมันดูดีไปหมดแล้วทุกอย่างมันดูเก็บรายละเอียดมากๆเลยนะคะ เท่าที่กลับมาดูในตอนนี้ก็ อืม <laughs> ดูหน้ามันยิ้มนี่ <laughs> ดูดิ อู้ มีฉาก love scene โรแมนติกมาก ตอนเด็กคือกูจ้องจะวูฮูอย่างเดียวนะคะ <laughs> ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม The Sims สอง ในช่องของ Angel Star นะคะ เป็นในหมวดของแบบที่แบบเริ่มมาเล่นใหม่นะคะ เป็น The Sims สอง Mansion เคียงสวนชุดไอเทมเสริมนะคะ และยินดีทุกคนเข้าสู่หมู่บ้านบ้านตาไทยอี <laughs> เป็นหมู่บ้านที่สร้างขึ้นมานะคะ จากการไปลองเล่นดู แล้วเราจะกลับมาเล่นใหม่ มาดูกันสิว่าความสนุกยังจะยังเหมือนเหมือนเดิมเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะคะ อันนี้นุ่นค่อนข้างที่โอ๊ตทำไมมันเป็นเงาดำแบบนั้นวะเนี่ย อันนี้ก็เป็นค่อนข้างที่นุ่นก็ยังลง mod เสริมมาเยอะแยะมากๆเลยนะคะ ก็กลับมาเล่นดูมาดูกันสิว่ามันจะมีอะไรเจ๋งๆมาก ตรงนี้ชุดไอเทม What the fuck อะไรวะเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยกูลงอะไรเนี่ย
ในวันนี้นะคะเราจะเป็น
อุ้ยสวย <laughs> แกสวยมาก นี่คือ The Sims สองจริงๆหรอ คือหรือว่าฉันอาจจะลง mod เยอะเกินไปก็ได้ แต่ว่าสวยมากดูสิลูกของฉันนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายสมหมายสถุนซ่า <laughs> นายสมหมายสถุนซ่าวันนี้นะคะ เราจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวกันนะคะ เราจะมา roleplay นะคะ จะให้กู roleplay กู Roblox ดีกว่า หยอกนะคะ
ก็อย่างที่บอกไปนะคะ วันนี้เราจะมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหนึ่งวัน มาดูกันสิว่าการใช้ชีวิตเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวของเรานั้นจะเป็นอย่างไรจะสนุกหรือไม่
แต่ว่าดูจากการแต่งตัวของเราแล้วนี่ sexy lady go เน้นหาผัวอย่างเดียว และนี่ก็คือลูกคนแรกของเรา โอ้โห น้องตาปรือ โอเค ฉันได้ชื่อนางแล้ว ฉันจะตั้งชื่อว่าตาปรือ ลูกชังเวอร์ อีตาปือออกมานี่ก็คือแบบ อืม กลายเป็นลูกชัง
หนูผิดตรงไหน
อู้โตมาน้องก็จะสวย sexy lady go อยู่นะคะทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ ถึงน้องจะตาปรือในวันนี้ วันหน้าน้องก็ตาปรืออยู่เหมือนเดิม เตะดินแล้วหนึ่ง
เอาละเราจะมาแต่งหน้าให้กับน้อง
กูไม่ได้เกลียดอะไรมันเลยนะเว้ย ตาปรือหนูหยุดลูก
เดี๋ยวเรามาดูลักษณะนิสัยของน้องตราปือกันนะคะ น้องตราปือจะเป็นคนที่เนียบและก็ขยันเข้าสังคมเก่งกระฉับกระเฉงขี้เล่นและก็สุภาพเรียบร้อย เออ เอ้ย นี่ลูกกูเหรอเนี่ย <laughs>
ลูกกูถามจริงจะลูกกูเหรอเนี่ยนี่ลูกกูเหรอคะเนี่ยจริงเหรอคะ
ต่อไปนะคะคือผู้ชายนะคะ ชื่อผู้ชายชื่อว่าน้องอันโตนิโอนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างอันโตนิโอนะคะอืมดูท่าทางแล้ว พอโตน่าจะรอเราอยู่นะคะ โอเคน้องอันโตนิโอกูตาขาวมากเลยเนี่ยลูกกูสมประกอบสักคนไหมเนี่ยอ๋อหลังจากที่จับเกมนี้มานานนะคะ น้องอันโตนิโอจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมเนียบน้อยมากๆกระฉับกระเฉงและขี้เล่นนะคะ สุภาพนิดหน่อยนะคะเป็นคนจังไรเอ่อคือแบบว่ากลับมาเล่นแล้วก็คือแบบโอ้ my god
เกาหัวแล้วหนึ่งสมหมายกูเกาหัวแล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมลูกกูเยอะขนาดนี้เนี่ยพ่อมันเป็นใคร
อ่าต่อไปนะคะน้องจะเป็นคนสุดท้ายนะคะ คนสุดท้ายนี้นะคะ จะเอา feel ดูน้องจะชื่อว่าคริสซี่ซื่อพะนะน้องจะชื่อว่าคริสซี่นะคะคริสซี่จะเป็นเด็กผู้หญิงที่ค่อนข้างรักสวยรักงามและหน้าตาเหมือนแม่
น้องคริสซี่พอดูแล้วนี่กูรู้เลยว่าเป็นลูกรัก <laughs> โอเคแต่ง
อีคริสซี่อีเด็กเปรตอยู่เดี๋ยวนี้นะคะ โอ้โห ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกให้น้องนะคะ เราจะให้น้องเป็นคนที่กระฉับกระเฉงอยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าจะให้เป็นสาวที่เอ่อเนียบมากกว่า เพราะว่าการเนียบก็คือน่าจะเป็นสมบัติสมบัติสมบัติผู้ดีของน้องนะคะ โอเค ต่อไปเราจะให้เป็นน้องเข้าสังคมก็พอปานกลางขี้เล่นแล้วก็เป็นคนสุภาพซะส่วนใหญ่ โอเค จากนั้นก็คริสซี่จะเป็นชาวราศีปู
<laughs> ไม่รู้ว่าราศีปูหรือเปล่า
เอ๊ะ อันนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ยทำไมลูกฉัน เอ้ย
<laughs> น้องตาปือคำแอลใส่น้อง น้องตาปือเห็นน้องคริสซี่แล้วแบบคำแอลอีดอกนี่เป็นเด็กเป็นลูกรักเลยเนี่ยแล้วกูเป็นลูกชัง <laughs> อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะคะนี่คือน้องแบบงงมาก ทุกคนก็จะแบบเป็นเป็นลูกเป็นลูกของคุณแม่สมหมายนะคะ ชื่อน้องค่อนข้างที่จะมาดแมนพอสมควรเดี๋ยวเราขอไปเปลี่ยนชื่อน้องสมหมายแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเคค่ะ ทางนี้เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวสถุนซ่า
อ๋อคิดถึงการโหลดหน้าแรกของ The Sims สอง มากๆเลยนะคะ พอดูแล้วก็ทำให้คิดถึงวัยเด็กของเราขึ้นมาในทันที โอเค ต่อไปนี้เราจะให้น้องครอบครัวสถุนซ่าเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ
อ่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวสถุนซ่า โอเค เอาน้องมาส่ง
เออ ไปแป๊บ อืม ดูเลยว่าใครเป็นลูกล่ะ <laughs> แล้วดูน้องตาปรือยืนดู น้องตาปรือกับน้องอันโตนิโอยืนดูนะคะ เออแต่สองคนนี้ก็ยังเล่นกันแบบสนุกสนาน
แม่คะ หนูรู้เลยว่าแม่รักหนูใช่ไหมคะ แม่นแล้วลูกหลาเอ๋ย
เออ ดูน้องตาปรือกับน้องอันโตนิโอมองดีอย่ามองเด้
เอาล่ะ ตอนนี้น้องอันโตนิโอกับน้องตาปรือก็ยังคุยกันอยู่นะคะ ส่วนแม่ลูกสองคนนี้ก็ยังเล่นไป เดี๋ยวทางเราขออนุญาตไปสร้างบ้านแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเถอะค่ะ
อาจจะบะจูอาจจะบะจู ดูเขาคุยกันสิ น่ารักจังครอบครัวครอบครัวนี้ เป็นคุณแม่คนหนึ่งแล้วก็มีลูกตั้งสามคนนะคะ พ่อมันขยันจริงๆ และหน้าไม่เหมือนกันด้วยนะ
กูถามจริง
สวัสดีค่ะ น้องคือ ฉันคือน้องตาปรือ และนี่ก็คือคนที่สวยที่สุด ไม่รู้ว่ามันแปลความสวยนี้มาจากไหน อี ฉันละไม่ชอบมันจริงๆเลยนะคะ
โอ้โอ้ what the fuck อะไรวะเนี่ย
นี่เธอผู้ชายถ่างขานี่ดูดีดูดี
ดีเนาะมึงแน่ใจนะเนี่ยว่าหนังผีอีดอกน่ากลัวมาก อุ๊ย อุ๊ยจะหาที่นั่งแล้ว โอ้หนังผีแมวกุ๊กกู
อุ๊ยนี่เธอรู้จักไหมว่าแมวกุ๊กกูนั้นน่ากลัวมากๆเลยนะ
โอเคฉันกำลังดูอยู่อย่าสปอยได้ไหมอ่าบ้านของเราก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นี่ก็คือสภาพสภาพสภาพอ๋อนี่สร้างไม่เสร็จเลยเนี่ย สภาพบ้านบ้านในของเรานะคะ ก็การสร้างบ้านของเราก็คือต้นทุนไม่มีปัญหานะคะสำหรับที่ราบ แต่ว่าตอนนี้เราจะมีปัญหาในช่วงอย่างหนึ่งก็คือเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเงามากกว่า และนี่ก็คือสภาพแวดล้อมของเรานะคะ นี่ก็คือบ้านของเราเป็นบ้านสองชั้นนะคะสี่ห้องนอนนะคะสี่ห้องไม่ใช่สิสองห้องนอนโอเคสองห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็จะมีตู้ตู้นั่นตู้นี่แล้วก็จะมีที่วางบลาบลาบลานะคะ ส่วนสามคนนี้นะคะ เป็นคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะเออเขาไม่ใช่คนมาอยู่ด้วยนะคะเขาเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็มากินข้าวกูฟรีค่ะ
โอ๊ยคุณลุงครับ
ลุงบ้านสิ <laughs> คุณลุงไม่ใช่จ้ะเออฉันฉัน
ผมนะชอบศิลปะมากๆเลย โอ้ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะจ๊ะถึงจะไม่ได้อยากรู้ก็ตาม
แรงมากทำไมถึงแรงขนาดนี้ โอเค ตอนนี้เราอยู่กับคุณป้าทั้งสามคนอาจจะประจูอาจจะประจูแล้วก็มีคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนของเรานะคะ แล้วก็นั่งคุยกับน้องอันโตนิโออย่างสนุกสนาน
และนี่ก็คือคุณแม่ของเรา เราเปลี่ยนชื่อแล้วนะจากสมชายเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละลืมแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ให้คุณแม่เอาของไปวางไว้นะคะ ตอนนี้ก็มีน้องคริสซี่มานั่งเล่นด้วย แต่ว่าน้องตาปืออยู่ที่ไหนล่ะคะเนี่ย น้องตาปือมากินข้าวอ๋อน้องตาปือนอนอยู่ค่ะ ก็ปล่อยให้หนุ่มๆเขาพูดกันไปนะคะ ก็ตอนนี้แม่ของเราก็ยังไม่มีงานการนะคะ แต่ว่ามีเงินอยู่ สองหมื่นหกพัน รวยมากมายเลยทีเดียวเชียว เขาเรียกว่าอะไรนะซิมูริออนอย่างนั้นเหรอ เราต้องใช้ค่าเงินของอันนี้เป็นคำว่าซิมูริออนใช่ไหมคะ โอเค เราได้ทำการทิ้งอันนั้นเรามันดูแหลกมากเลยไม่เข้าใจรู้สึกว่าทางนี้รู้สึกว่าน่าจะลง mod จนแหลกนะคะ น่าจะต้องกลับไปลบ mod ที่เหลืออีกด้วยนะคะ ก็แบบว่าลง mod เยอะเกินไป
อันนี้เป็นสภาพห้องของเรานะคะ ห้องของเรานะคะ นี่เป็นเตียงของเด็กๆนะคะ เตียงของเด็กๆนั้นจะแบ่งตามความชอบของน้องๆนะคะ อย่างเช่นน้องตาปรือ น้องตาปรือนี่นอนแบบอ๋ออ๋อเออน้องมึงนอนไม่หลับตาด้วยเหรอตาปรือ <laughs> ตาปรือ โอ้ my god ตาปือนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะชอบในเรื่องของกีฬา โอเค อ่านหนังสือให้ฟังเดี๋ยวคุณแม่มาอ่านหนังสือให้น้องตาปรือฟังนะคะ น่ารักจังเลย โอเค ที่ตกแต่งของน้องๆของน้องตาปรือนั้นจะประกอบไปด้วยสีแดงเป็นส่วนใหญ่อ้าคุณแม่มาแล้ว แล้วทำไมคุณแม่ไม่นั่งเก้าอี้อ่านหนังสือให้ลูกฟังวะนั่นน่ะนี่อ่านอะไรนะน้องตาปรือหลับแล้วเนี่ย คุณแม่โอ้ my god คุณแม่มือใหม่เวอร์นะคะอ่าตอนนี้น้องคริสซี่ก็จะมานอนแล้วนะคะ รู้สึกเหมือนว่าเขาน่าจะรู้เอ่อที่นอนของเขาดีนะคะ ก็แบ่งเป็นตามสีขนาดนี้ฝันดีนะจ๊ะคริสซี่ฝันดีค่ะแม่อ๋อ ท่านอนมึงไม่ต่างกันเลยนอกจากมึงจะแต่งตัวมาแบบสุขุมนุ่มลึกแล้วก็ยังแบบท่านอนเหมือนอีตาปรือเหมือนเดิมนะคะ ตาปืนนี่ตาตาปืนหนูรำคาญแม่ไหมลูก
ตอนนี้เทวดาน้อยทั้งสามคนก็ได้ทำการสลบสลายไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคืนนี้เป็นคืนแรกที่เรามีบ้านอยู่นั่นเองค่ะ โอเคเรามาดูกันซิว่าเด็กๆจะเป็นยังไงกันนะคะ น้องตาปรือก็ยังนอนหลับฝันดีอยู่นะคะ
น้องตาปือนี่กูเห็นนอนนานมาแล้วนะเนี่ยมันยังไม่เลิกนอนอีกแล้วก็น้องอันโตนิโอนะคะ
ในห้องของน้องอันโตนิโอก็จะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าน้องอันนี้อันเล็ก แต่ว่าน้องอันโตนิโอชอบในการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจมากๆเลยนะคะ น้องตาปือก็นอนหลับฝันดีอ้อน่ารักจังเลย รีวิวห้องนอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมารีวิวห้องอ่านหนังสือห้องดูทีวีกันดีกว่านะคะ ห้องดูทีวีของเรานั้นจะค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียวเชียว แล้วก็จะมีที่สำหรับวาดรูป ส่วนนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะดูดีแล้วก็โอ้โหเหม็นมาก แล้วก็มีมีบันไดหนึ่งบันไดนะคะ แล้วก็จะมีห้องโถงให้กับทุกคนที่มานั่งเล่นแถวนี้นะคะ ส่วนพื้นก็จะเป็นพื้นสีเอ่อสีขาว
เราจะยังไม่ค่อยคุมน้องซิมนะคะ มาดูกันซิว่าน้องซิมจะทำอะไรมั่งอ้าวน้องตาปรือค่ะ น้องตาปรือตื่นขึ้นมา เอาอาหารมาวางไว้ อย่าบอกนะว่ามึงจะกิน ไม่รอดนะคะ น้องตาปรือท้องเสียแน่ พี่ไม่ได้ตั้งใจเพื่อนๆนอนอยู่ โอเคเราจะเปิดไฟรอบๆกันนะคะ ไฟด้านนอกก็จะประกอบด้วยเป็นหบหดหบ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 เคิงไฟแล้วหบเคิงไฟอะไรวะ ไอโคมไฟเรืองแสงนะคะ บ้านของเราก็น่าอยู่และอบอุ่นเลยทีเดียวเชียว เราดูเหมือนว่าเป็นคนรวยนะคะ มันคนรวยจริงๆนะเนี่ย การเงินไม่ค่อยมีปัญหากับเราถ้าเรามีมอเตอร์โรด
เอ๊ะ ฉันได้ยินเสียงอะไรเนี่ยน่าเสียงเสียงแบบโอ้หนวกหูมากแม่ไม่ไหว
โอ้เสียงแม่มึงร้องเพลงค่ะ
โอ้โห สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห let's go เธอเป็นจะขยับแอบกินไหมโซ
หยุดดิ น่ารำคาญจริงๆเลยไปเข้าห้องน้ำดีกว่า ใจเย็นตาปือ ปล่อยให้แม่มึงร้องเพลงต่อไป เอาจริงๆ ฉันว่านางไม่ควรร้องเพลง แกนางแบบร้องเพลงแบบโออูอูมาก โอ้ย ฟังแบบโอ้ my god เออโอเคมึงจะร้องอะไรมึงก็ร้องไปเถอะ แล้วดูสภาพของตาปือแบบยืนฟังอ้ ช่วยด้วยค่ะหนูเข้าห้องน้ำไม่ได้โอ้ยเอาล่ะอย่าให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูการทำอาหารของ The Sims สอง กันเถอะค่ะวันนี้เราเลือกที่จะทำอะไรนะแม็กกับชีสหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนจะว่าเอาของมาอบเฉยๆนะคะว้าวคุณแม่สวยมากสวยจริงๆนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นสวยแบบสวยมากไม่แพ้ซิมสี่เลยทีเดียวเชียวหน้าตางดงามมากอะเออสวยอะเอออุ๊ยไม่อีดอกทำไมทำไมอะคะแม่ขาหยุดเด้ อู้แล้วนางก็รู้สึกท้อแท้นะคะกับการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในวันแรกแม่คะมีอาหารมาให้หนูหรือยังอ่าเราจัดการเสิร์ฟให้กับน้องๆกินกันเถอะค่ะ เด็กๆมากินข้าวได้แล้วจ้า นี่แน่แม่วางไว้ให้แล้วนะ แม่คะ อันนี้ทำไมมันขมจังเลยล่ะคะคุณแม่เออพอดีว่าแม่ใส่ช็อกโกแลตเยอะเกินไปนะพอดีว่าเราใส่ช็อกโกแลตแทนพิสตาชิโอนะคะโอ้โห กินแบบอดตายอยากมาจากไหนคะเนี่ยตาปรือโหแม่นั่งกินรอก็แล้วกันนะเด็กๆมากินข้าวได้แล้วจ้าครับครับผมกำลังลงไปแม่คะหนูน่ะอยากเป็นแอร์โฮสเตสด้วยล่ะค่ะอือหืออาหารกินไม่ได้เลยค่ะลูกหนูบอกแล้วอะ จริงเหรอลูกลูกอยากเป็นแอร์โฮสเตสอย่างนั้นเหรอหนูอะไม่ต้องห่วงเลยนะคะเดี๋ยวแม่ส่งหนูเรียนเองสวัสดีคริสซี่สวัสดีแอนโตนิโอมากินข้าวได้แล้วนะเออแม่คะพอดีว่าหนูหิวข้าวมากๆเลยนะโอ้โหตาปรือได้เอาแบบช้อนใส่เลยแม่คะคือหนูอะชอบเรียนภาษาญี่ปุ่นมากเลยอะค่ะอ๋องั้นเหรอแม่หาผัวญี่ปุ่นให้หนูได้ไหมคะ หยุดดิ <laughs> หยุดดิลูกลูกจะให้แม่หาผัวให้ลูกไม่ได้นะคะเอาไม่ใช่หาพ่อให้ลูกไม่ได้นะคะ
ใช่สิทำไมต้องหาด้วยเราไปหาเองดีกว่านะโตขึ้นหนูอยากจะเป็นนักศิลปิน
อ๋ออย่างนั้นเหรอขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะคะตั้งใจเรียนก่อนจ้ะ
แม่ดับฝันมากๆเลยครับผมก็ชอบเหมือนกันผมชอบพระเอกเกาหลีผมอยากหล่อเหมือนพระเอกเกาหลี
อ๋ออย่างนั้นเราดูน้องตาปือกูดู น่ากลัวมากเฮ้ยทำไมตาปือมันดูอย่างนั้น <laughs> อุ้ยน่ากลัวมากอะไรเนี่ยตาปือหนูทำอะไรลูกโอ้โหยืนดูแบบผีสางนางไม้มาก
แน่ใจนะแม่ว่านั่นน่ะเป็นพี่น้องกับหนูจริงๆน่ะ
นี่ลูกหยุดดิอย่าพูดจาแบบนั้นเดี๋ยวเขาเสียใจ
ใช่ครับ
โอเครู้สึกเหมือนว่าน้องคริสซี่จะลองเล่นดูนะคะไหนลองเล่นไวโอลินให้แม่ฟังหน่อยสิคะ เออ <laughs> น้องน่าจะเล่นไม่เป็นนะคะก็แบบยังอยู่แบบหมวดฝึกซ้อนอยู่น่าจะไม่ชอบจริงๆโอเค งั้นเรางั้นเราไปดูฝั่งน้องอันโตนิโอกับน้องตาปือกันดีกว่าว่าเขากำลังคุยอะไรกัน
นี่เธอรู้จักเปล่าว่าฉันชอบของเล่นเด็กมากๆเลยนะ
อ๋อขอบคุณที่แจ้งให้ทราบน้องตาปือดูแบบ
อ๋ออ๋อเหรอฉันก็ชอบเหมือนกันโอ้อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย อย่าตีกันนะลูก เออเขากำลังคุยแลกเปลี่ยนกันแบบเด็กๆอยู่นะคะ เราก็รู้สึกว่า เออไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับพวกเขามากให้พวกเขาแบบใช้ชีวิตกันเอง เธอรู้ไหม เอ๊ะรู้อะไรอย่างนั้น โอ้แล้วก็มองกูสองคนอันโตนิโอตูดแน่นมาก เอ้าทำไมทุกคนเกลียด เอ่อทำไมทุกคนไม่ชอบน้องคริสซี่อะเกิดอะไรขึ้นน่ะ อันโตนิโอทำไมเกลียดน้องคริสซี่อะเราเป็นพี่น้องกันไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ เออไปเล่นแบบเพื่อน เออ ไปกอดแบบเพื่อนไป คริสซี่ไปจูบน้องนี่ เอ้ย ไปจูบไปไปกอดแล้วไปเล่าเรื่องตลกแล้วก็ไปคุยกัน แล้วก็ไปชวนน้องเล่นนะคะ โอเค โอเค แล้วสองคนนี้ก็เล่นด้วยกัน ก็คือเล่นกับน้องตาปรือนะคะ คุณแม่เล่นกับน้องตาปรืออยู่ เราจะมาแนะนำโซนนี้ดีกว่านะคะ เป็นอ่าโซนที่เราตกแต่งเองนะคะ เป็น feel ที่แบบให้สำหรับวาดรูปแล้วก็สำหรับจิตจิตรกรศิลป์โดยเฉพาะนะคะ ก็คือจะมีการตกแต่งที่เกี่ยวกับพุ่มไม้สไตล์ fairy fairy หน่อย แล้วก็มีต้นไม้ต้นใหญ่นะคะ แล้วก็แถบนี้ก็จะเป็นเห็ดเรืองแสงเอาไว้เปิดไฟนะคะ สวยมากๆเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวให้คุณแม่มาดูแล้วก็ชื่นชมว่ากรอบรูปมันเป็นยังไง กรอบรูปอย่างนั้นเหรอ มันก็ดูสวยดีนะ แบบเลิศเลอ perfect และก็แบบ <laughs> มันขำอะไรวะ เอาจริงมันขำอะไรเนี่ย โอ้ดู The Sims สอง สวยเนาะ แต่ว่าเสียดายอย่างเดียวคือ The Sims สอง ไม่สามารถปรับปรับรูปร่างได้ ถ้า The Sims สอง ปรับรูปร่างได้เราก็อยากจะแบบอืม อันนี้ก็คือให้คุณแม่นะคะ ให้คุณแม่โอวาดรูปเหมือนจิตรกรท่านหนึ่งนะคะ โอ้สวยดูดิ เลิศมากเลยอ่ะแก เกมเกม The Sims สอง แบบเป็นเกมที่แบบอืมสร้างจินตนาการให้กับฉันมากเวอร์อ่าตอนนี้เช้าแล้วนะคะ คุณแม่ก็ยังวาดรูปอยู่ เอ่ออีกหนึ่งชั่วโมงนะคะรถโรงเรียนจะมารับน้องตราปรือน้องอันโตนิโอ และก็น้องคริสซี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเสียงอะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวไมโครโฟนเหรอลูก โอ้ยน่ารัก ก็การเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเราก็ไม่ <laughs> ดูน้องตาปรือสิ น้องน่าจะเป็นนักร้องได้นะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ไม่ ไม่สูงกว่าคน โอเค น้องน่าจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ เดินไปละโอ้ น่ารักจัง ตอนนี้น้องตาปรือก็กำลังจะเดินทางไปโรงเรียนนะคะ เสียดายจัง ตอนนี้ของเราน่าจะเป็นบั๊กเงานะคะ ยังไม่แก้เลย ใครรู้จักวิธีทางแก้ก็ช่วยด้วยนะคะ พอดีว่า คือแบบก็เพิ่งกลับมาเล่น เล่นตอนแรกๆมันไม่เป็นไรนะ แต่ว่าพอกลับมาเล่นอีกทีแล้วแบบงงมาก อุ้ยดูแกดูสิ การขึ้นรถ ไหนเดี๋ยวรอน้องตาปรือมาก่อน โอเค โอ้รถโรงเรียนใหญ่เวอร์ ใจเย็นๆค่ะเจ๊ ใจเย็นๆ โอ้โห บีบแต่แล้วแบบยิ้มด้วยหลอนเวอร์ นัดยิ้มปะเนี่ยไปละ โอ้ The Sims สอง Amazing จีนแดงมากแกแบบเลิศมาก ปังไม่ไหว เอ๊ะ นี่มันอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็คือ ให้คุณแม่วาดรูปชิลๆก่อนนะคะ คือพอดีว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องเงินเท่าไหร่ ก็มีเงินอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน แต่ว่าต้องให้แม่ไปหางานแล้วแหละ เพราะว่าคุณแม่นี่ท่าทางจะสวยให้เป็นดาราดีไหม อุ้ยสวยมาก มุมนี้สวยเลิศ อุ้ยแกสู้ The Sims สี่ได้เลยนะเนี่ย มันเป็นทั้งการลง mod ด้วยนั่นแหละ แต่ว่าลูกสาวฉันสวยมาก ลูกสาวฉันสามารถสู้ The Sims สี่ได้แก อุ้ยเลิศอ่ะ สวยมาก ดูดิ ดูท่าแอ่นของนางดิ เสียดายอย่างเดียวเนาะ The Sims สองอ่ะ ไม่มีเอ่อปรับรูปร่าง ถ้าปรับรูปร่างอยากจะให้น้องมีตูดมากกว่านี้อะ อยากให้น้องเป็นสาวแบบกึ่ง chubby นิดนึง แต่แบบนี้ก็ดีไม่แย่ไม่แย่ สวยจัด สวยจัดประหลัดบอก สวยแบบสวยจริง โอ้สวยจึ้งมาก เป็นแม่ เป็นแม่เมื่อพร้อมนะคะ เราเป็นแม่ในตอนที่เรายังมีตังค์อยู่ เดี๋ยว ถ้างั้น เดี๋ยวรอบหน้าเราจะลองเป็นแม่เลี้ยงสักสาม สักมีลูกสักสามสี่คน แล้วก็มีตังค์นิดหน่อย มาดูกันซิว่ามันจะวุ่นวายขนาดไหนนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นการกลับมาที่กลับมาเล่นเกม The Sims สี่ ที่รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ แบบว่าเป็นเกมในดวงใจจริงๆ
ไหนบอกฉันมาสิ กระจกวิเศษเอ๋ย บอกข้าเถิด ใครกันที่งามเลิศที่สุดในปัตตภีนี้
อืม ก็ฉันไง เวอร์มาก ตอนนี้ก็คุณแม่ของเราก็ได้มีเพื่อนคุยนะคะ นี่เธอวันนี้ฉันไปดูหนังมาสนุกมากๆเลยแหละ อุ๊ย มันเป็นหนังตลกด้วยแหละแก ทำแบบนี้แหละ โอ้จริงเหรอว้าวสุดยอดไปเลยนะ อย่างนั้นเหรอ ก็เจ๋งดีนะ <laughs>
มึงหัวเราะปลอมมาก ดูมันหัวเราะดิ หัวเราะปลอม <laughs> แล้วดูหน้าเราดิหน้าแบบอ๋อ
เนี่ยเธอเธอรู้เปล่า หนังที่ฉันไปดูนะโอ๊ยสนุกมากเลยหอยหมา อุ๊ยขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณเตงค่ะ ใช่ละเตง โคตรดีเลยอะสนุกจัด
อุ๊ยแกฉันหลงหน้าคุณแม่ไปแบบแปดสิบเก้ารอบแล้วเธอสวยจริงๆ <laughs> ฉันฉันไม่อยากออกจากเกมเลยเธอสวยมาก เธอสวยมากเลยเธอรู้ปะแล้วดูทำหน้าดิ โอ้โห สับปะจู สับปะจู โอ้ยคุยกันน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะเพิ่มบ้านพักสุนัขไว้ให้หน่อยดีกว่า เพราะว่ารู้สึกเหมือนว่าเดี๋ยวเราจะพาน้องๆไปซื้อสุนัขมาเลี้ยงสักตัวสองตัวนะ แบบว่าประสาคนรวย มีเงิน สองหมื่นห้าพัน อีกหน่อยกูจะจนแล้วเนี่ย โอ้ my god อันนี้โอเค ครบแล้ว แล้วก็มีของเล่นให้น้องด้วย เลิศ นี่แกมาดูแอนิเมชันทำอาหาร โอ้ my god เขาเรียกว่าอะไรนะ action หรือแอนิเมชันอุ้ยดูดิ มีมีสะบัด มีสะบัดเอวด้วย ดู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 อุ้ยสวยมาก ดูดิ นี่ อุ้ยเขาเขาเก็บเขาเก็บรายละเอียดดีเนาะ ดูดิ มีเขย่า มีเคาะด้วย อ่ะเทใส่ ชิบชิบชิบวาง คนด้วย โอ้ยมีอายขึ้นมา เป่าด้วย โอ้ชิมไม่โดนนะ ชิมไม่โดนไม่เป็นไร <laughs> มันมันเกมเก่าแล้ว มันเกมเก่าแล้วอ๋อ ไหน อืม อร่อยจังเลยอะ ว้าว สุดยอดไปเลย อืม อร่อยมาก โอ้ดูข้างหลังมันคุยกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านมาก โอเค อาหารเสร็จแล้วไหน เอาไปชิม อ๋อทำของสำหรับคนเดียว กูกินคนเดียวค่ะ พวกมึงไม่ต้องกินนะคะเนาะ ฉันจะกินคนเดียวค่ะ นั่งแล้วค่ะ อีอี โอเค ปล่อยให้น้องกิน ไหนขอดูกินดิ อ่า ปล่อยให้เขาคุยไป ส่วนเราก็กินค่ะ เด็ดอร่อยเนาะ ดูดิ อุ้ย แอนิเมชันดีมาก ตอนนี้ค่ำแล้วนะคะ เด็กๆกลับมาแล้ว แล้วก็ตื่นมาเล่น โอ้โห โอ้โห นี่อันนี้ช่วงนี้มันอาจจะแหลกๆตรงนี้หน่อยนะ เพราะว่า เอ่อ น่าจะลง mod มาเยอะเกินเดี๋ยว <laughs> slow motion เลยน่ากลัวมาก ดูดิ ดูดิ อุ้ยน่ากลัวมาก แล้วดูหน้า ดูหน้าคิกซี่ดิ หน้าคิกซี่ โอ้ เออ เอามัน เอามัน เอามันเลยลูก โอ้เดี๋ยวมันน่าจะ lag อยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอตัดไปก่อน เด็กชายอันโตนิโอกูสวดอภิธรรมอยู่หรือเปล่า อันโตนิโอ โอ้ ดูดูดู แก แกดูกางเกง แกดูความรองเท้าแตะอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยของนาง เลิศ พูดมันเข้าไปลูก เอา เอามันเข้าไปลูก เอาให้สุดๆลูก โอ้ เออ โอเค กูไม่ฟังละ ช่างเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมจริงๆวะสั้น อันโตนิโอได้รับทักษะเพิ่มขึ้นจากไมโครโฟน โอ้ หยุดเถอะอันโตนิโอ หยุดเถอะ แม่ขอร้องแล้วลูก หยุดร้อง หยุดร้องได้โปรด หยุดเถอะ หยุดเถอะขอร้อง เอาล่ะ ตอนนี้ก็ช่วงเวลาประมาณตีสามนะคะ เด็กน้อยก็ตื่นกันมาตีสาม บ้านอื่นไม่รู้ว่าตื่นกี่โมงนะคะ แต่บ้านนี้บ้านนี้ตื่นประมาณตีสามแล้วมานั่งทำการบ้านเฉยงงมาก เดี๋ยวงั้นก็ขอจบคลิปไปก่อนแค่นี้นะคะ กับเด็กๆที่นั่งทำการบ้านอยู่ ถ้าใครชอบครอบครัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราถ้าสมมติว่ามีคอมเมนต์กับไลค์ชอบน้องเยอะๆ เดี๋ยวเราจะทำคลิปพวกน้องๆขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จะให้มีทั้งการเรียน การเป็นวัยรุ่น แล้วก็ไปมหาลัยกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า